เหี้ยสายฟ้าอยู่ไหนวะมึงมานี่ดิไอสัตว์แอบเหรอมึงแอบเหรอมึงแอบเหรอไอสัตว์ มึงเก๋าเหรอฮะ airdrop มึงเก๋าเหรอฮะกูถาม
สวยพี่เอาหน่อยดิ
ฮะมึงยืนแอบทำเหี้ยอะไร มึงแอบทำเหี้ยอะไร ฮะ
มาลูกนี้อ่ะแล้วเป็นไรป้าขอพูดงี้นะพี่แจ็คอย่าลืม
มาลูกนี้แล้วเป็นอะไรปะมีอะไรปะฮะกูมาบ้านมึงมีอะไรปะ
แต่ แต่ฟ้า
สวยพี่
ไอ้ฟ้ามันต้มต้มน้ำอยู่
น้ำอะไรอะพี่
มันท่อมไง ฮัลโหลสายฟ้าอยู่
มึงเอาไง airdrop มึงเนี่ยฮะเดี๋ยว
โหพี่
ไม่มา
มาเลยมาเลยพี่เกตพี่คุยเลยพี่คุยเลยพี่พี่เกต
อ่ะคุยเลยคุยเลยแจ็ค
ว่าไงพี่
เอาไง มึงอะ airdrop อะไรของมึงเนี่ยฮะมึงไม่กลัวพวกกูใช่ปะ
ดอกอะไร
มึงไม่ได้กลัวพวกกูใช่ปะ มึงอยากโดนอีกใช่ปะหืม
ไม่พี่มันไม่ใช่ไม่กลัวมัน ก็คนเขาเยอะผมจะเล่นให้เสียของทำไมล่ะพี่เอ้ย
อ้าวแล้วกูไม่เยอะไงกูไม่เยอะไง
ถ้าพูดตามตรงก็ก็น้อยกว่า เอช เอ็ม ดี อ่ะ
อ่ะแล้วเทียมึงหนีเทียทำไม
เทียเขามาเต็มนะพี่เนาะผมจะเล่นให้เปลืองของทำไมล่ะ
งั้นเดี๋ยวมึงเจอกูสามวันข้างหน้ามึงเตรียมตัวเลย
ตีอะไรอีกพี่โพเฮ้อ
กูบอกแล้ว ว่าถ้ามึงหนีอ่ะยิ่งมึงหนีกูยิ่งชอบไงเวลามึงหนีกูแล้วมึงแบบ
เอาแล้วพี่จะตีผมเรื่องอะไร
กูตีมึงทุกเรื่องอ่ะ สองร้อยแม็กอ่ะ
สองร้อยแม็กอะไรวะ
สองร้อยแม็กกูยังไม่ได้ตีกับมึงเลยนะ
ไม่พี่วันนั้นพี่คุยกับผมให้ไปตีอ่ะตีกับเทียผมก็ตีแล้ว แล้วพี่อะไรกับผมอีก
กูอยากกระทืบมึงอะมึงกลัวตีนอ่ะ กูเห็นหน้ามึงแล้วมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่สายฟ้ามึงเป็นเหรียญอะอะไรปะ
เหรียญอะไรพี่
ฮ่าฮ่า
ไม่ผมหยอกเล่นไอพี่มาตีผมเรื่องอะไรอันนี้ผมอยากรู้
ฟ้าฟ้ากระเป๋าเหรอฟ้า
หนึ่งหกเก้าห้าพี่
เนี่ยเหรียญแบบเนี้ยฟ้า
อันนี้ให้เหรอพี่
เนี่ยเหรียญแบบเนี้ยที่ฟ้าจะได้อะ
อันนี้ให้ใช่ไหม
<laughs>
เอาไหมเหรียญเนี้ยเอาไหม
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
เอาไง ทำไมสาวมึงเยอะแล้วมึงจะโชว์สาวมึงว่างั้นว่า airdrop มึงได้ชนะเดอะดัมเบิลเฮดว่างั้น
อะไรผมแอคอะไรพี่ผมแอคอะไร
อ่ะ
ผมไปแอคอะไร
ฮะมึงชนะเทียแล้วมึงแอคใส่กูเลยว่างั้น
เขาไปเล่นพีดี
ไม่มึงพูดด้วยไงมึงบอกว่าก็ผมจะมามีอะไร
แล้วพี่มีครับปะ
อะไรผมพูดตอนไหน
เลขอะไรพี่
อ่าโปโลมันพูดอะไร
เลขห้าหกศูนย์
พี่ฟ้าพูดใน airdrop ผมเดินไปถามว่าพี่ฟ้าจะมาลูกนี้จริงๆเหรอ
ไม่มีไม่มีห้าหกศูนย์
พี่ฟ้าจำได้ไหมว่าพี่ตอบว่าอะไร
มึงไม่ได้ถามกูนะมึงถามแก๊งกูมึงถามว่าฮิโรชิจะมาเล่นลูกนี้หรอ
เออใช่ใช่ฮิโรชิจะมาลูกนี้จริงเหรอ
แล้วแล้วก็กูก็เลยอยากรู้ไงกูเลยถามว่าแล้วทำไมเล่นไม่ได้
อ่ะแล้วกูถามมึงดิว่าทำไมกูจะตีไม่ได้อ่ะ
เอา สวยสายฟ้า
<laughs>
ฮะ กูถามมึงเนี่ยว่าทำไมกูจะตีมึงไม่ได้ อ่ะถ้ามึงไม่ตอบคุณหัวเหลืองทำไมผมจะตีคุณไม่ได้ครับ
โหให้ผู้หญิงรับได้อีกแล้ว
ให้เวลาตอบสิบวินะไม่ตอบโดนแทงนะ
ใช่แล้วพี่
ทำไมผมจะตีคุณไม่ได้อะ
อ้าว หนูมีของแล้ว
ไม่มีของแต่มาตีผมที่ airdrop ด้วยนะ คนข้างหลังชื่ออะไรครับหลังสุดที่ที่ใส่ชุดญี่ปุ่นอะ
แล้ว
ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับชื่ออะไรครับ
เขาเรียกมัน
ค่ะค่ะว่าไงค่ะ
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
ชื่อมันไง
อ๋อคนนี้อาวุธหายยังเอ่ยเอ๊ะจำได้เลยจำเสียงได้พอดีเลยแหม อาวุธหายได้ยังเอ่ย หืมคนสวยอาวุธหายยังจ๊ะ หืม หายได้ยังเอ่ย หายยังครับคุณอะหายยัง จำผมได้ไหมคุณจำผมได้ปะ อันนี้ล้อหลอกวะครับเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ได้ล้อหลอกค่ะ
ทำไมไม่ตอบครับ
ถามว่าอะไรนะคะ
ผมถามคุณเนี่ยว่าถ้าคุณไปเล่นอ่ะถ้าคุณจะไป airdrop ลูกลูกเดียวผมได้เนี่ยแล้วทำไมผมจะตีคุณไม่ได้ คุณตอบได้ปะ
ก็คือก็คือใครเข้าไปเล่นไม่ได้เหรอพี่ลูกสองอ่ะ
เข้าได้กูไม่ได้ห้ามไงเข้าได้แต่ว่าถ้ามึงเข้ากูก็ถามมึงเนี่ยว่าทำไมกูจะตีไม่ได้อะ
เอาพี่มาตีผมเรื่องอะไรอ่ะ
ก็กูอยากตี
เกือบตุยละ
ใครมันขะ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรข้างหลังครับมานี่มานี่คุณจะหลบไปไหนครับมานี่ครับคุณญี่ปุ่นมานี่
หืม
มาข้างหน้าครับมาข้างหน้านี่มาข้างหน้านี่คนสวยมาเดินมานี่ครับเดินมานี่เดินมาเดินมาเดินมาหืม
ค่ะว่าไง
เดินมาหน้าสุดครับหน้าสุดเดินมาอีก เนี่ยมาอยู่ตรงหน้าผมเลยครับมาอยู่ตรงหน้าผมเลยนี่มานี่มานี่มานี่นั่นแหละโอเค จำหน้าผมได้ยังครับ
จำได้แล้วค่ะ
อาวุธหายยังเอ่ยอาวุธหายยังจ้า
จำค่ะ
ทำไมไม่หายล่ะ หืม นี่คุณฝ่าฝืนคำสั่งของศาลไทฟงเหรอครับ ที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ย ใช่ไหม
เปล่าครับเปล่า
แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำให้แฟนคุณออกตัวอีกไหม
ไม่ครับ
เอาไงดีครับเราจะเอาสักกี่ใบดีรอบนี้รอบที่แล้วติดไว้สี่สิบห้าใบใช่ปะ
ก็อ่านในเลขมัน
ใช่ไหม
ไม่พี่จะบอกว่าติดมันก็ไม่ถูกพี่แจ๊คก็พี่บอกว่าผมตีกับเทียตรงนั้น
งั้นกูเริ่มใหม่ห้าสิบใบ
อะไรนะ
กูเริ่มใหม่ห้าสิบใบ ไม่ต้องติดก็ได้กูขอเริ่มใหม่ห้าสิบใบ ไปไหนครับไปไหนใครให้คุณเดินมานี่มานี่เดินมานี่ครับเดินมานี่ไม่ต้องเดินไปไหนครับเดินมานี่ครับที่เดิม
เกียรติพี่เกียรติ
เอางี้ไอ้ไอ้สายฟ้า
อืม
เดี๋ยวให้เนี่ยน้องผู้หญิงข้างหน้ากูเนี่ย มาคอยดูแลคนในแก๊งกูสักสองวันดีกว่า มาอยู่กับพวกกูเนี่ยมาอยู่แลนด์เดียวพวกกูคนเดียว เดี๋ยวกูจะประเมินอีกทีหนึ่งว่ามึงจะโดนกูเปล่า
ผมผมมีเรื่องนะพี่แจ็ค
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคป่ะ
อืม
ไม่น้อง
โอเคไหม
ไหนๆก็ไปแล้วเดี๋ยวเอาผู้หญิงแก๊งผมไปหมดเลยก็ได้พี่อย่างนั้นอ่ะถ้าจะให้ไปดูแล
โอ้โห
ดีดีดีแจ็คดี
โอเค มีคน
กี่คนวะห้าคนป่ะ ได้สี่ห้าคนพี่
<laughs>
สี่ห้าคนลงพี่
กวางหมดเลยงั้นกวางหมดเลย
<coughs> ดีนะดี
แต่มีผัวหมดแล้วนะพี่
กูไม่สน
เริ่มไม่ดีละ
มึงให้ผัวมาตีพวกกูได้เอาปะ
มีผัวก็ไม่มีผล
ไม่รู้เห็นอะไรพี่
อ่ะป่าน้องชาย
อยู่สักวันหนึ่งคนละกี่ชั่วโมงเดียวสักกี่ชั่วโมงเดียวพี่เกตเอาแบบเวลาที่พวกเราอยู่ก็เย็นๆเนาะเอาสัก
อืม
ช่วงงานร้านอะไรเงี้ยช่วงงานร้านอะไรเงี้ยสักสามชั่วโมง
ยี่สิบสี่ได้ไหมยี่สิบสี่เลยไหม
สักวันละสามชั่วโมงดีกว่าให้เขาไปทำอื่นบ้าง โอเคไหมครับคุณผู้หญิง โอเคปะสายฟ้า
ไม่รู้พี่พี่ลองคุยดูอันนี้มันอยู่ที่ผู้หญิงแก๊งผม
ต่อเลยวิน
เดี๋ยวพี่ฟ้าหนูไม่ไปนะครับ หนูยังไม่โตค่ะ
อืมพี่ชอบเด็กพี่ชอบเด็กพี่ชอบเด็ก
พี่เรื่องอะไรกันผมถึงละ
นี่ไง ก็เนี่ยก็ให้เดี๋ยวให้เขามาดูแลพวกมึงหน่อย ช่วงนี้เราขาดไอ้นี่เรามีแต่สงครามไง เราขาดความแบบ
ขายความอบอุ่นนะ
ความใช่ขาดความสดชื่นด้วยพี่ช่วงนี้ มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ช่วงนี้ปวด ปวดกล้ามเนื้อบ่อยฮะเหมือนจะต้องการคนนวดอะไรเงี้ย
สามชั่วโมงอยู่ในหนึ่งถึงสามชั่วโมงแล้วกันขั้นต่ำอ่ะ พอเดี๋ยวเขาทำอะไรเสร็จก็ปล่อยไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวปะ แล้วเดี๋ยวกูจะกลับมาหามึงใหม่
แต่ต้องไปยืนตรงกลาดกลางนะเผื่อน้องๆพี่เลือกใช้
ใช่ ใช่ ต้องมีคือต้องดูแลทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือจะเป็นสมองหรือว่าอะไรพวกเนี้ยต้องดูแลหมดเลยนะ มึงก็ให้ตังค์เขาติดตัวไปด้วยเพราะกูไม่จ่าย เห็นปะ
ใครอันนี้พี่พูดถึงใครให้เนี่ย
กูพูดถึงมึงอะ มึงบอกมึงรวยไงมึงบอกมึงรวยไง
พี่ พี่เอาคนเอาคนในแก๊งผมไปดูแลนี่ผมต้องให้ตังค์ไปอีกเหรอเนี่ย
มึงจะตีกูไหมล่ะ ไม่ต้องให้ก็ได้
ไม่เอาผมไม่อยากตีผมเหนื่อยพี่เดือนนี้ผมเล่นมาสี่
อ่ะงั้นมึงก็ให้ตังค์มา
story แล้ว
มึงก็ให้ตังค์มาถ้างั้นอะ ให้ตังค์ติดตัวมา
เดี๋ยวเอาไว้คนละสองหมื่นแล้วกัน
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วสายฟ้าได้อยู่แล้วสองหมื่นก็ได้เอาเลยเอาสิ เอาสิสองหมื่นอะเอาสิ
ก็น่าจะพอแหละพี่
โอเค
สองหมื่นห้าคนก็ตกวันละแสน
อืมหนึ่งให้วันละแสนอะอ่ะ
ช่วงนี้ผมก็แย่ว่ะ
พี่เกตปล่อยกู้ไหมพี่
โอ้ฟ้ามันรวยจะปล่อยกู้ฟ้าทำไม
อ๋อโอเคพี่
มันมีเรื่องอยู่ใช่ป่ะเจ
ใช่ใช่พี่มีมี
เออ
เรื่องอะไรอ่ะเจ
เอ่อ ตอนเล่นตอนนี้ร้อยใบกับเอ็มดีเขายิงผมพี่
อ้า
บอกแล้วว่าเป็นไดมอนเฮด
ว อ้าว
แล้วเขาก็ไม่หยุดยิงปั๊มรถด้วย
ฮะ
อ่ะเนี่ยมึงมึงเข้าใจว่ากูจะติงเรื่องอะไรเนี่ยเข้าใจอะไรปะ
ไม่พี่อันนั้นน่ะน้องผมมันบอกแล้วแล้วน้องผมก็โพสต์ทวิตขอโทษไปแล้วตรงนั้นน่ะ
อันนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คืออันนั้นน่ะพวกผมมาล่าเคสมาแล้วไดมอนด์เฮดมาไล่เคสพวกผม
ผมไม่เห็นนะในทวิตอะ
พวกผมก็คิดว่าเป็นเทียร์มาไล่
อ่ะแล้วถ้าขอโทษแล้วมีคนแบบถ้ามันหายเนี่ยมันจะมีคนตายทำไมวะฟ้าใช่ปะคำนี้คุณคุ้นปะ
อืมอันนี้ผมไม่รู้อะน้องผมมาเล่ามา
อืม
คือน้องผมมาล่าเคสมาแล้วมีไดมอนด์เฮดมาไล่มาไล่เคส ทีเนี้ยตอนแรกคิดว่าเป็นเทียร์
ก็ตามนั้นก็ก็ถือว่ามีเรื่องกันแล้วกัน
อ่ะฮะ
เดี๋ยวกูมาใหม่สักสองวันเดี๋ยวกูขอดู คนดูแลพวกกูก่อน
โอ้พี่ไม่ต้องมาหรอกพี่เอ้ย
ไม่ต้องร้องมึงไม่ต้องร้องมึงไม่ต้องร้อง
ไปเข้าเมืองกันเลยแหละ
เอาสิก็ลองดูแต่ว่าถ้าเดี๋ยวสาวๆไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรแล้วแต่
ไม่แต่ผู้หญิงอะมึงมึงต้องไปนะแต่เดี๋ยวพวกกูไม่เข้าผู้หญิงอะไปดูแลเขาด้วย
ฮะ หนูหนูไม่ค่อยว่างเลยดิช่วงเนี้ย
มากับพี่ก่อนเลยวันนี้มาหนูมาไป ขึ้นมาหนูเดี๋ยวผมอะไรเนี่ยเปียอะไรเนี่ยเปียลอยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะเขา
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไป
ฮะ
ตัวอย่างก่อนดีกว่าเรา
แต่แต่น้อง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 ก็น่าน่ารักนะ
เดี๋ยวให้น้องมันมารับครับเดี๋ยวมีรถมารับขึ้นมาครับคุณอะ
ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา
ฮังสู้ๆนะฮัง